สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาหาหน่อไม้เดินดงพงป่าเนาะจ้ะเนาะ ได้หยังก็เอาจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ที่เข้ามาติดตามยายเด้อจ้ะเด้อ เอามาเบิ่งกันว่ายายสิได้หน่อไม้บ่จ้ะ แต่ฮอยคนสับไปก่อนแล้ว เจ้าขยันหาเนาะ นี่ค่ะ ได้หน่อนึงแล้ว หน่อมันใหญ่ดอก เขาเจ้ามาเอาไปก่อนแล้วจ้ะ บ่ค่อยได้เข้ามาปานใด ป่านี่มันฮก เอาเงี่ยนเก่าเขาเจ้า ก็จะอยู่ได้กินจักหน่อยอยู่ เอายากไม้ เอายากก็ไม้ไผ่ป่า มันมีหนาม หนามหลายค่ะ โอ้ย ยุงก็พอยุง ต้องขึ้นไปก็บ่ได้ มันอยู่ข้างใน โอ้ย ปวดขา แต่ไปเบิ่งอันกอพุ่นเนาะจ้ะ ว่าจะมีบ่เนาะ กอนี่เบิดแล้ว เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว เหยียบหนาม ต้องระวังเนาะจ้ะเนาะ หนามหลายขนาด มันเป็นไอ้กอไผ่ กอไผ่หนาม หากินไปตามชาติวาสนา กับต้นข่อย ยายบ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้ว ก็จอมปลวก จอมปลวกเลย ตะกี้มีหน่อไม้อยู่ตะกี้ บ่ทันเขาเจ้า <laughs> เจ้าเห็นเขาเจ้าก็สับเอา เพราะว่ายายบ่แม่นคนขี้เหนียวเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากกินก็เอาไป มันก็เป็นกอไผ่ของยายนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่ายายเฒ่าลาวปลูกไว้เนาะจ้ะ ยายทวด ย่าทวดลาวปลูกไว้ มันบ่ได้เกิดเอง เขาเจ้ามาปลูกนั่นน่ะ มาปลูก ตัดลำมันขายเทื่อหนึ่งแล้ว ตัดลำมันขายเทื่อหนึ่งแล้ว มันก็บ่ค่อยเกิด บ่ค่อยหยังขึ้นมาดอกค่ะ เดี๋ยวสิออกไปก่อน โอ้ มีหน่ออยู่ตอนนั้น เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย อย่าไปจับปลวก ยายขึ้นไปเอานี่กัน ขออภัยด้วยจ้ะ โทรศัพท์อาจสิสั่นเนาะจ้ะ เพราะว่ามือหนึ่งไอ้ถือโทรศัพท์มือหนึ่งก็ปีนป่ายเนาะจ้ะเนาะ ยายก็มาหาเลย ก็เห็นสองหน่อ แหนงมันบ่แม่นหน่อ สองแหนง สองแหนง มาเบิ่งข้างนี้ดูแหนงมัน ข้างนี้บ่เท่าใดแล้ว เขาเจ้าบ่ลักจ้ะ ข้างพู้นลักดีๆ <laughs> เขาเจ้าลักเอา เจ้าลักแต่มาบ่ขอ บ่ขอเอิ้นว่าลัก แม่นบ่จ้ะ ยายก็สิพอแล้วล่ะจ้ะ เท่านี้ก็พอแล้ว อันที่พอเนี่ยมันบ่มี <laughs> ยายอย่าว่าพอแท้ว่าติ อันที่พอเดี๋ยวมันบ่มี เดี๋ยวลงไปก่อน มีแต่หนาม โอ้ย ก็ได้เท่านี้ก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ อดเอาเด้อจ้ะ มันสิเวียนหัวจักหน่อย เพราะว่าจับโทรศัพท์ข้างหนึ่ง ฮ้อนเอาแท้เนาะบัดนี้ ปวกเนาะจ้ะเนาะ ที่เจ้าทางเอ้ย ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ มาหาหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ลูกก็สิพอแล้ว ลูกก็สิไปแล้ว ลัดหลงพงป่าไปแล้ว เคลียร์หน้านาง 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 เดี๋ยวมื้อแกงค่อยมาเอาก็ได้จ้ะ เคลียร์หน้านาง เดี๋ยวนั่ง เพิ่นขึ้นก่อนแล้วค่อยมาเอา ที่บึงพงป่า